สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้องวันนี้อยู่กับหน้างานของเสี่ยหนึ่งนะพี่น้อง กับงาน1,300ครับ โอ้วัชพืชไม่ต้องพูดถึงนะครับ แปลงนี้ครับ รกมากๆนะครับ1,300พี่น้องดูเลยครับ1,300นี่ ยังลงยากเลยนะครับ ดูดิครับมีแต่หญ้าครับ1,600 1,700นี่ไม่ได้กินเลยนะครับ โอ้สุดอยู่นะครับ1,300ครับ1,300ใบ26ครับ เข้าดีนะครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ เสียหนึ่งนะพี่น้องให้พี่น้องได้ดูครับ หลังจาก โอ้ไม่ได้เจอกัน นานนะครับหลายคลิปครับ ผมก็ มัวแต่ทำสวนเลยพี่น้อง เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ วันนี้ผมก็ว่างแล้วนะครับไม่ได้ไปทำสวนครับ นี่แหละพี่น้องรถ3 ปีครับ 4,000 กว่าชั่วโมงครับพี่น้อง เยอะไม่เยอะก็พิจารณาเอาเลยครับรถ3 ปี 4,000 กว่าชั่วโมงครับ คันนี้แหละพี่น้อง3 ปี 4,000 กว่าชั่วโมงครับไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง เปิดร่องแรกครับกับเสียหนึ่งครับ รถคันนี้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ เพราะว่าผมเห็นนี่ ไม่ได้จอดอยู่บ้านเลยนะครับ ทำงาน หน้าฝนนี่ผมยังไปถ่ายคลิปเสียหนึ่งไปยกล่องมันปลูกมันเลยนะครับ แทบไม่ได้จอดอยู่บ้านเลยนะครับ เขาเรียกว่าทำงานทั้งปีครับรถคันนี้ ไม่งั้นพี่น้องดูดิ ว่ารถแค่3 ปี 4,000 เกือบ 5,000 ชั่วโมงแล้วครับ นี่แหละพี่น้อง ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานคุ้มค่าจริงๆครับ ออกมาใช้งาน ไร่โดยตรงเลยพี่น้อง งานไร่นี่ก็ งานไร่อ้อยนี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ปีละ100 กว่าไร่อยู่นะพี่น้อง กับงานไร่นะครับ ปีนี้ก็ปลูกมาโอ้หลายแปลงแล้วนะครับ นี่แหละครับ60ก็ตอบโจทย์ดีนะครับ บ้านผมนี่ก็อยู่ที่ประมาณ3คันนะครับ รุ่นนี้ครับ และ MU ครับ MU 49ก็เยอะนะครับ บ้านผมครับ เพราะว่ารถสองรุ่นนี่ครับ ถือว่าตอบโจทย์ดีครับ60ครับ กับ MU 49ครับ ตอบโจทย์ดีครับ โอ้ถือว่า เข้าดีมากๆนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศยาวๆนะครับ ให้ดูครับ เพราะว่า ผมก็ไปตามถ่ายเสียมืด ปลูกอ้อยมาให้พี่น้องได้ดูสักคลิป2คลิปแล้วละครับ วันนี้ก็มาดูผาน 3ของเสียหนึ่งครับ เพราะว่างานผาน 3ผาน 7เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เริ่มมีน้อยครับ เพราะว่าดินมันแห้งแล้วครับแถวบ้านผมครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานปลูกแล้วครับ ปลูกอ้อยครับ ส่วนใหญ่ครับ ผาน 3ผาน 7เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่าดินมันแห้งครับ ส่วนใหญ่ก็จะรีบปลูกอ้อยครับ แต่ว่าแปลงนี้ก็พื้นที่มันมีน้ำขังนะครับ ถึงปลูกอ้อยได้ครับ ถึงไม่แห้งครับ เลยรอปลูกแปลงสุดท้ายครับ แปลงนี้ครับ โอ้ใช้งานดีครับ เสียหนึ่งนี่ไถทั้งวัน ก็น้ำมันก็ตีไปประมาณวันละ1,000ครับ เสียหนึ่งว่าครับ ถ้างานไม่หนักนะพี่น้อง หนักๆก็พันนิดๆครับ แต่ว่างานผาน 3แบบนี้ก็พันนิดๆแหละพี่น้อง เพราะว่างานผาน 3นี่มันจะ กินน้ำมันก็1,600 1,700นะครับ งานผาน 3ก็ถือว่า เป็นงานที่กินน้ำมันครับ ค่าไถก็ไร่ละ500นะผาน 3ครับ ก็แตกต่างกันจาก1,600 1,700ครับ1,700ก็350ครับผาน 3ก็500ครับบ้านผมครับ เพราะว่าผาน 3มันก็ช้านะพี่น้อง แต่ว่าก็เข้าลึกครับ ก็ต้องคิดในอัตราที่แพงครับ นี่แหละพี่น้องวัชพืชครับ ดูดิครับ ฝุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฝุ่นครับ ผมเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ ดูดิครับ ผมถ่ายนี่ผมยังยืนอยู่ไกลๆเลยครับ นี่แหละครับผมว่าอาชีพรถไถก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงกับการโดนฝุ่นเยอะๆแบบนี้แหละครับ วันไหนนี่ที่ผมไปไถผมไม่ได้เอา แมสเอาอะไรไปด้วยนี่ตกค่ำมานี่ ไอเลยนะพี่น้องไอทั้งคืนครับ เป็นอาชีพที่เสี่ยงกับฝุ่นมากๆนะครับ อาชีพรถไถครับ โอ้เข้าดีครับ ดินก็พอดีเลยพี่น้อง ดินก็เปียกๆพอดีแล้วครับดิน ผมว่าพอดีปลูกเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปหรอกครับ วันไหนก็ว่างก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ทำแต่งานตัวเองแหละครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เสี่ยหนึ่งก็ไถอยู่ติดบ้านผมครับเลยมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับ เก็บภาพบรรยากาศมันๆให้ดูครับ โอ้สั่นนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผานสามมันก็ นี่แหละพี่น้องที่กินน้ำมันครับดูดิครับวัชพืชติดผานไปแบบนี้แล้วครับ หนักรถเลยนะครับ ของผมก็สาเหตุนี้แหละครับที่กินน้ำมันครับ แล้วก็ปราบเข้าลึกด้วยครับ โอ้เข้าดีมากๆนะพี่น้อง สุดเลยนะครับ ดูดิครับรอยไถครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะมาถ่าย ตอนปลูกแล้วครับ ผานสามแล้วก็ตอนปลูกครับจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ก็เป็นหน้างานจริงครับ งานจริง ถ่ายตามฤดูกาลนะพี่น้อง โอ้ฝุ่นเยอะมากครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ